กินเลย
ปะ
จะไปไม่ลากันเลยเหรอเชื่อ ลาเลยอ่ะเพื่อน แต่บอกว่าไอ้นี่ไง บอกไม่กลัวไง
แต่วะ เดี๋ยวกูรัน
เกมมึงรันกูรันเหมือนกัน
ไป
วิ่งหนีไอ้เหี้ย
นี่ลงพร้อมกัน หยิบปืน เล็งและยิง ปุ้ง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 
ว่าช่วงนี้พี่ตีเขาทำงาน
ไป ไปเบาไปไปเบา ไปเบาไปเดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมดก่อนอีกไปใจเย็นน้องพี่ขอละ
ช่วงนี้พี่ตีน่าจะทำงานเหนื่อยไอ้ชอบ
ยิงปุ๊บ
จริง
ล้มปุ๊บตายปั๊บล้มปุ๊บตายปั๊บ
อย่าลืมชุบเพื่อนกันด้วยนะ พวกมึง carry อ่ะ
สามเก้าสาม
กระสุนพี่มีสามสิบนัดยิงล้มสามสิบคนแน่
บอกมันเหรอพี่
ๆพวกเราล้วน
เชี่ยพี่ตีเขาทำงานหนักแต่เขาเชียบเหมือนเดิมเลยเว้ย
เชี่ยอยู่กันเป็นล้านเลย
เยอะเยอะ
เชียบเหมือนเดิมเลย
เที่ยงคืน ตำรวจจะประกาศเลย
ไอ้มึงซูมไปดิแล้วมึงตอบกูดิว่ามึงกลัวไหม มึงเอาโทรศัพท์แล้วมึงซูมไปดิ
ฮาฮาแน่ฮาเลยฮาเลย
แม่งบอกคนน้อยเฮียคนรับแหล่ไอ้สัตว์
พวกมัน
สล็อตอ่ะ
ก็ไม่น่าจะต่ำกว่าสามสิบ
ดำกลืนอ่ะดำกลืน
ไม่ใช่ข้าวนะขี้เหรอ กินขี้
ไอ้มาเด มาเด มันหันทางไหน
J K A
แดงแดงผมปุ๊บมันก็ไม่มีมีโก้ right now here we go ส้นตีนมันติดในโต๊ะ
หันไป หันไปทางบ้านมันอ่ะหันไปทางบ้านมันหันหันไปทางหันหัวไปทางบ้านมันอ่ะ หันหัวไปทางบ้านมัน เออหันหันหน้าไปทางบ้านมันมึงเชื่อกูดิ ทำไมอะ หันหัวไปทางบ้านมัน
รอครับแปดนาที
สวัสดีครับ
พี่พงเมาครับพี่พงเมา
ไอเวสมึงตายบอกพี่แค่นั้นแหละ เออ
หันออกไฮเวย์
ปิ๊บปิ๊บปิ๊บก็ไปดิบก็ไม่แกมก็ไม่ได้ก็ไม่ได้เดี๋ยวไปตีกันมาเอง
หันไปทางนู้นนะ
หันไปทางไหน
ทางนี้ผม
กูไม่เล่นปืนแล้วติกูไปเล่นกับเพื่อน
ได้เลย
ชุบด้วยนะ
ปล่อยไว้เองเดี๋ยวจัดให้ เฮ้ยใครชุบอ่ะตะโกนดังๆเดี๋ยวพี่จะยิงให้เน้น
หันไปทางนู้นนะพี่ตกกุ้ง
ๆยากันเนเซอร์มีกันปะเนี่ยไอ้เหี้ย ไม่มีมึงตายหมดแน่
JAK สู้ไม่สู้
บอกให้เตรียมอะไรก็เตรียมแต่ไม่เตรียมยากันเนี่ย
ไม่ต้องเอายากันนะ
ครับครับไม่ได้กิน
เขามียากันกันหมดแน่นอนศึกครั้งเนี้ย
แล้วพวกกูดีจีแก๊งไหนที่อยากมันลองดีแต่กูซาตานเอาไปแล้วอะสิ
ไปแรกเท่ากับ
ศาสตร์แค่มันโกงโกงอ่ะ แก๊งไหนที่อยากจะร้องดีไอสัตว์เป็นเรื่องกับจีจีว่าไงที่อยากจะเพมีกับเพวีไอสัตว์
อะ ไม่มีไม่มี
จะไม่สืบไม่ต้องถามไม่เช็คประวัติที่บ๊อบเจเคพรุ่งนี้อยู่พื้นที่ประจักษ์กันเอาเรื่องดีบอส เรื่องเรื่องได้เสือแซะไอศาสตร์ว่ามังกรไม่มีหัว แม่ไม่มีผัว
ไหนไม่รู้
ไม่มีหัว
จะมาตี
เฮ้ยมันขึ้นรถแล้วเว้ย เตรียมตัว
ไอ้นี่ อันนี้ อันนี้ส้ม ส้มจากไอ้ลอนดอนอะสมัยอยู่ลอนดอนกินบ่อยอยู่เนี่ยส้ม
มึงเอาถังน้ำไล่ตีเลยไอ้จุก
ไล่ปะแป้งให้ด้วยปล่อยนั่นแหละ
แลกกันปะ หมวกกับแหวนเอาหมวกกับแว่นตาแลกกับปืนปะ โอ้ยเหี้ยเสียว
ไอเจฝาก
น้องขวาละที่มันน้องขวาน้องขวาพี่น้องขวาละ
ไม่ได้มีคนอ่ะ
ยี่สิบสองครับน้องนับได้แต่ไม่รู้รีหลอดในบ้านหรือเปล่า
เดี๋ยวลองอย่ามาห้าว เห็นกูตุ้มตุ้มตุ้ม
ไม่น่าน้อยนะเพราะว่ามันขอปลดดีเลย
เฮ้ยกดเคสฉลาดฉลาดหน่อยนะไอ้เหี้ย ไม่กดสี่แยกสามแยก
เงี้ยโดนตบนะโดนตบ
เฮ้ยมารวมมาดิเจเคสู้ไม่โซ่ตีพานำดิ
มารวม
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 มารวมมารวมรวม
เจไดบูมเจไดบูมเจไดเจได
มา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 บูมมาบูมมาบูมมาบูม จะเปลี่ยนใหม่นะวันนี้เราจะเปลี่ยนใหม่นะเราจะเปลี่ยนใหม่นะพี่จะบอกสามสองหนึ่ง เจ เค สู้มึงสู้คำว่าเดียวคำว่าสู้คำเดียวโอเคปะ แล้วกูจะพูดว่าสามสองหนึ่ง เจ เค พิมพ์ว่าสู้คำเดียว
นะ
ปกพลังมึงจำไว้ นี่เป็นแค่จุดเริ่มต้น เราจัดการพวกแม่งได้หมดเท่ากับว่า ไอ้พวกหางแถวทั้งหมดนั้นจะเป็นของเราอาหารของพวกเรารออยู่ ขอให้ทุกคนจงตั้งใจไม่ติดเล่น และเอาผลงานมาฝากให้กับพี่น้องพวกเราทุกคน สามสองหนึ่ง เจ เค สู้แค่นั้นไอ้เหี้ย
แค่นั้นแหละ
เอ้า
พี่น้องครับ
สามนาที
กลับไปทุบหม้อข้าวหม้อแกงที่บ้าน
โชคเล่นอะไรโชค
เราจะไปกินของมัน
อะไรนะมึงเล่นอะไรไม้มีด
จะดีอ่ะ
เขาเล่นบ้านเหรอเนี่ยเขาเก็บ
สองเลย
เขารู้อยู่แล้วเราจะบุกเขารู้อยู่แล้ว
รอบก่อนเป็นแบบสุดท้ายล้มยังมา
เขาเอารถเตรียมอุ้มไว้พี่เบิร์ด
แหกคอได้แหกคอไปตีมันตายแล้วตะโกนเข้าไป บัฟมันเข้าไป
เอ้ยอะไรแบบวันโลกเหรอ นี่วันโลกปะเนี่ย
มันบอกให้กูวอร์มคอ
ไอ้จุกไอ้จุกตีกลองสะบัดชัยดิตีกลองสะบัดชัยดิ
รับป้าไอ้ไอ้ไทยมึงกันดิ
ตุงปะตุงตุงปะตุงตุงปะเฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้จุกจริงจังไอ้เหี้ย
ตีกลองสะบัดชัยเราเลิกเอาชัย
เฮียจุกมึงอย่าซัวหน่องดิเฮีย
สองเก้าหกครับ
สองนาที
น้องแมงนี้ ครับ
โอเคครับ
เราไม่เคยกลัวอยู่แล้วเรื่องการบุกบ้านบุกแม่ไงไอ้เหี้ยกูบุกมาทุกบ้านแล้วไอ้เหี้ยเล่นบ้านเล่นไปดิมึงคิดว่ากูเข้าบ้านมึงไม่ได้เหรอ อะ บ้าด้วย
พี่จริงจริง
สองทีขึ้นรถ เต็มตัว
มันจะเล่นบ้านเหรอ
มันน่าจะให้เราขึ้นไปบนบ้าน
เขาก็มาหามั้งพี่ดูทรงแล้ว
ก็ได้
คนละครึ่งทาง
ก็เก็บรถครับ เก็บไว้ในบ้าน
หนึ่งนาทีไปหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีเจ๊
เอาเว้ย
ไปสู้น้อง
สามสิบวิเฉยสามสิบวิ
สู้ไว้เพื่อน
สามสิบวิสามสิบวิโอเค
เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวขึ้นรถขับรถไปใกล้ๆบ้านมันนะ ขับรถฝั่งถนนน่ะ
ไปขึ้นรถไปฝั่งขวาไปฝั่งขวาก็ได้
เหี้ยมันเล่นเนิน
อย่าให้มันเล่นเนินให้มันวิ่งมาหาเราถนนเนี่ย
เอาเอาเอาพวกมือบอลนะมือบอลนะมือบอลนะ
โลกโลกโลกละโลกละ
สั่นมันสั่นมันสั่น
ไอ้พวกเคียนี้เล่นได้แค่นี้เหรอไอ้สัตว์
โชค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 มามามารถโชค
วงแตกแล้วเริ่มวงเริ่มแตกแล้ว
อย่าเล่นหลุดเข้าไปข้างในเกินนะเกาะเกาะกลุ่มกันนะเว้ยอย่าลืมนะเพราะว่าเพื่อนชุบไม่ได้นะถ้ามึงเล่นลึกอ่ะ
ในพุ่มก็มีนะครับเบ้ระวังนะเบ้ในพุ่มก็มีนะ
บอกให้ใดใดมีใดพี่ตีบอส บอกให้โฟกัสตัวชุบ
ไม่ดีพี่เขากลัวพี่จริงเบ้ กลัวพี่จัด
พวกกระจอกไงก็กระจอกอยู่เหมือนเดิมอ่ะว่าไอ้เหี้ย
จริงครับมันกลัวจัดมันกลัวจัด นี่หัวหัวเจ็ดบาทนั่นนี่
ลบลบเลยครับลูกพี่
เอา มึงรอซะ
ไอ้เหี้ย
เวลาพวกนี้ตีกับแก๊งอื่นก็คงอยู่แต่บ้านแหละมั้งกูว่านะ
หนึ่งนับสองให้พี่ฟังด้วยนะเว้ยเพลงตีอ่ะ
มาตีกับคนอื่นเป็นด้วยเหรอครับ
น้อง
You from welcome
ยังไงก็ชิวอ่ะเล่นแพ็กกัน
เสาร์อาทิตย์ ที่นี่เสาร์อาทิตย์
เขาไม่เอา TikTok มาแบบวิ่งก็เปิดเลยเงี้ยไม่เอาหรอวะเจ๊
เย็ดเย็ดเดินอย่างเท่อะดิ
Janangkaan สู้ไม่สู้
จริงเชี่ย แต่มันกล้าออกบ้านนะนะวิ่งกลับแล้วนะ
มึงก็รู้อยู่แล้ว
กลัวชากลัวชา
กลัวจ้า
นี่หน้าบ้านเขาเลยนะเนี่ย ต้องเข้าไปบุกในบ้านเหรอวะเนี่ย
เออน่าดิพี่
น่าจะแจ้งตำรวจแล้วเปล่า
สไตล์เดิมเลย
โอ้จัดอันนี้
มีมีฮอมีฮอวนอยู่นะ
ไฟแรกกันเนี่ยไฟแรกกันเนี่ย
หลอนแล้ว
ไฟแรกกันเนี่ย
โอ้โห
ไฟแรกไม่ประทับใจเลยว่ะไฟแรกไม่ประทับใจเลยว่ะ
ประทับใจเขาอะ
เขาไม่ออกมาเล่นนะ
รอจนเพลงจะจบแล้วเนี่ย
ประทับใจเขา
เล่นอย่างเงี้ยแหละแก๊งไอ้บอยยังมาบุกเลยตอนนั้นอะ
ว้าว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 
มาแล้ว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 มา
มาเว้ยมาเว้ย
มาแล้ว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 
กินยาแล้ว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 
กินยาลืมลืมกินยาลืมลืม
ประมาณสองนาทีอ่ะกินยา
กว่ามันจะวิ่งถึงเราก็รอเป็นนาทีนึงแล้วพี่ไปพี่
มาแล้วกิ้งมาแล้วกิ้งมาแล้วยิงแล้ว
มาดีหมัดหมา
กว่ามันจะถึงเราก็รอเป็นหนึ่งนาทีละ
เออมันกินยาไปแล้วมันกินยาไปแล้ว
เดินออกมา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 อย่าถอยเดินออกมาเดินออกมา
ตัวยิงตัวยิงมันกินยา
เดินออกมาเดินออกมา
ตัวยิงเฉย
รวมรวมรวม
ขึ้นบ้านเหมือนเดิม
ว่าเล่นแพ็กกันยังไงก็ชิว
ไอ้โมโหเองเล่นอาวุธก็ได้
ไอ้เหี้ยไม่พ้นบ้านจริง
มันจะเล่นเนินบ้านมันนะดิ
ยาหมดละยาหมดละ
ทำไมเล่น
เอาบอสเอาบอส
ยาหมดบอสยาหมดบอสต้องเอาบอส
ไอ้ระเบิดสตาร์
มาแล้ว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 
เนื้อไอ้เนื้อวันนี้ไอ้เนื้อไอ้ตับไปไหนเนี่ย
กลับมาแพ็กก่อนกลับมาแพ็กก่อน
แล้ว
เข้ามาแพ็กเข้ามาแพ็ก
ลุมอย่าลุมอย่าลุม
มามามาเข้ามาแพ็กเลย
ยิงเดินยิง
ไปไปอีโบไปไป
กระจอกไอ้
เพื่อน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 
ไอ้เหี้ยครบครบก๊อฟครบครบก๊อฟหน่อย
ใครตายด้วยเลย
ไอ้เหี้ย
ตาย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 
ตายเด้งใครตายเด้ง
เกินนับเกินนับเกินนับเกินเยอะ
ไม่ตายครับไม่ตายไม่ตายนะ
เฮ้ยเชี่ยวับจัด
ผมอยู่
ลุงทอมหันลุงทอมหันหน้าผิดด้าน
เออไม่เป็นไร
เฮ้ยไปยิงปืนหน่อยไปยิงปืนหน่อยสอบสอบสอบปืนล่วง
เจ๊แฟงตายไหม
สมสมยิงเลยสมสมยิงเลย
มาฆ่ามาหน่อยมาฆ่ามาหน่อยมาฆ่ามาหน่อย ข้ามมาหน่อยข้ามมาหน่อยเร็วเร็วเร็วไอ้สม มันมากินยากันมียากันแล้วมากินยากันแล้วมายิงยางเราเร็ว ระวังโรเบิร์ต มากินยากันมากินยากัน ให้ลุงดวนไปเลยให้ลุงดวนไปเลย
ตายแล้ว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 
ให้ลุงดวนไปเลย
ห่อไป
เร็วเร็วเร็วห่อห่อ
ห่อไปไป
เลยห่อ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 เลยข้างหลังห่อให้หมด
ตัวเดียวตัวเดียว
ข้างหลังห่อให้หมดเร็ว
เอาเปเปไปก่อนก็ได้ถ้าไม่มีเปไปก่อนก็ได้
ไปห่อไปห่อไปห่อยิงตำรวจไว้เอาปืนยิงตำรวจถือปืนยิงตำรวจไว้
ขยะ
บ้านยังแพ้ยังเหมือนเดิมอ่ะ
ฟองน้ำฟองนะมึง
เดิมเหี้ย
เอาช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย ปืนยิงตำรวจหน่อย
ยิงมั่วยิงทั่วไปหมดเลย
ยิงลุงกันไหมอ่ะ
ยิงไหมอะครับ เอ้า
ไม่ยิงผมอะครับ
ผมไม่ได้ยิงเลย บ้าหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่ผม ผมวิ่งมาจากตรงนู้นน่ะ
เออลุงไปมาจากข้างหลัง
ยิงอย่างบนหลังคาครับ
ไหนขอรูปหน่อยครับขอหลักฐานหน่อยครับ
ไม่มีหลักฐานครับมีแต่สายตาตำรวจ
จับได้เลยใช่ไหมสายตา
ใช่ครับใช่ ขออนุญาตคนตัวนะครับ
เดี๋ยวจัดให้ดักๆเลยครับคุณตำรวจ
จับลุงผมไหมครับเนี่ย
ยิงผมครับ
มันบอกเห็น
เอาเอ้ยตรงนี้มีเยอะแยะปืนเยอะแยะ
เลยนะมันบอกมันเห็น
จริงครับจริงจริงจริงเอาเลยเห็นคนเดียวด้วยตำรวจ หมดน้องก็ใส่ดำปืด
เชิญครับ
ไม่ฟังแล้วไม่ฟังแล้ว
ตำรวจดูเพื่อนผมด้วยเพื่อนผมหายเนี่ยแถวเนี้ย
มีก่อกวนห้าพันแล้วก็มีถุงห่อศพหกพัน
ตำรวจใส่หน้ากากได้ด้วยเหรอครับเปิดหน้ากากได้ไหม
อะไรนะครับ
เปิดหน้ากากได้ไหม ได้กระทืบสุกถูกคนครับ เอาข่มขู่ไว้ด้วยครับอีกคดีหนึ่งอะ
หน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย
ข่มขู่อะไรอ่ะ
ไอชุดนี้เฟี้ยว กระสุนกระสุนเจ็ดสิบกว่านัดครับ